สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องทุกคนสบายดีปีใหม่เมื่อนี้ก็ได้ปีใหม่วันที่เท่าไรอะไรเมื่อเนี้วันที่สี่วันที่สี่มกราเมื่อนี้ก็มาแก้อันมาแก้ของควันพี่น้องเอ้ยที่เมลินเผลมาเยี่ยมยามมันสาเละเบาเทิดอยู่ที่บ้านสาเละอะไรพี่น้องเอ้เมื่อนี้ยอะไรามาลองมาลองแกของเจ้าของเจ้าตะกคนของขวัญตัที่แมนบ๊ะตื่นเต้นเนาะมาลองหวามันแมนอีหยังพี่น้องเอ้ยนี่ แก่ของควัญแยังอันนี้ของสะเลอัน้บ่น้อยเลวกะเสื้อเนาะคนไทยมาเบิร์พี่น้องเบิร์นแกะตัวนี้กระลุแก่พ้อมกันวทีนี้ยังพี่น้องคิดว่าในนี้โอ้โหยังเนิ่ของปิชนาสองสามแม่นบอกของขอะไรตัวหนแม่นบอกโอ้โหขององข่อยสิ น่างามมอะไรอันนี้ค่ะมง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 ภาษาไทยพระเจ้าเอิญนาฬิกานาฬิกาเนาะนาฬิกาพี่น้องงามอะไรพี่น้องเอ้อเฉลยผมเคยใส่เปลือลองใส่บ้างบอนี่คล้องขวัญของแมลินจิเพิ่นจะเพิลหายน้อยๆใส่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าเล็กๆน้อยๆเอา่ะค่ะเฉลยกับเราหน่อยแต่เฉลยคิดว่า บ่น้อยมันลายได้พี่น้องเลยอันนี้ฮะมีคุณค่าขนาดมุ้งหัราคาเท่าไรเนาะใส่เลยเดื่องวสีลองใส่เรื่งน้อยกับผมเคยใส่เวลาซื้อขึ้นมาทันทีเลยคือคนรวยเลยวะใส่เป็นอยู่วะบมเคยใส่ยักษ์เต๋าโมงนี่นักกระทงไ่นองเลยป้ากระทงเบิ้งเบิ้งถอยพายมึงนวดหงนี่เปลี่ยนกันพายแล้วเอา แา้วว่าที่ใส่หมูกวางเลยพี่น้องโอ้ชาเนาะบอกน้อยได้ทงไปถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเลยบัานนี้ฮะนี่ต่างประเทศใส่เลยโอ้แล้วอใส่มุกมูนก่อนใส่โปเป็นนี่ใส่อะไรนี่ฮะบอกได้คงใสคงมาตรงข้างนอกอันแล้วใส่โปเป็นบาทนี่ใส่อะไรนออบาทนี่เบิ้งค่ะเบิ้งจะตัวนี้ฮะทิปเด้อตัวนี้ฮะไ่ต้องใส่เด้อ มันคือใส่บุลมอันนี้คือยกปีชูใส่บุลมจะโมงอะไรอันนี้ตุ็นด้วยแมวใช่ผมดูหน่อยใช่ผมดูน่นี่นี่บุล้าเต็ทองงามแถววันนี้ฮะเต็ทองงามแล้วพี่น้องนี่ทองดำเริ่มไปใส่ให้มองฮะใส่กระปุเป็นได้สิได้วันนี้ฮะคนบเคยใส่โมงเนาะมันบอดเถอะคนละเบือกอะไรเงี้ยเราใส่กระปุเป็น พ่อคเคยได้คุเคยใสมงนนี่แล้วพี่น้องเอ้ยอใส่มงดูคอยกสั้นๆเช่นเช่ได้คอยกัะสั้นคอยดีใจสตินี่บาทนี่นีเอก็ได้มงนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เสือขึ้นใหญ่นี่หน้อยเลอยคกระเปาอะไรกระเสือสองโต ใไ่บอกเรือพุเรือว่ะพืีนไหนต้องบอกเอาไปตัดอันนี้มันก็ได้ยบรให้มันลามโพนนี่ถ้าก็เห็ดแบบนี้อย่นี้ไปบ่เบิ้งเบิ้งงามแล้วถ้ากระสิมีถ้ากระสิมีเวลาไปเบิ้งของขวัญพี่น้องเอ้ยค่ะคิดสมมาตรข้าคิดสมมาตรงานคิดสมมาตรในบ้านเมื่อนี้ก็เลยมา แกะกล่องเป็นอะไรจะได้ของขวัญก็ดีใจบ่โอ้ยก็ดีใจเนาะบ่เคยได้ได้ของขวันจกเถื่อเนาะจะเกิ่นมาเนาะบ่เคยมีผู้ใดเอาให้เฮาเนาะอันนี้บอกความจริงเลยพี่น้องเลยใช้แล้วหายเจ้าเนี่ยเมลินเมลินผู้ใหญ่ใจดีผู้ดีเมลินทีสร้างบ้านให้สบายเออทุกคนมาเนาะพไปเอาห้ดีใจบ่ดีใจสุดๆเลยขอบใจเมลินขอบใจเมลินเด้อขอบใจเมลินมาลายเด้อที่ ถิมาแวะฮะพวกลูกพกลูกกับโบได้แบบว่าต้องการขนาดของขอของขวคว<า>นบบันะนะยังดอก,กนขนาดเขาเพียงแต่แบบว่าแม่แม่มหาหาฮะกับแบบดีใจแล้วนะพี่น้อง<วา>แต่ว่าแม่เพิ่นได้ของควันมาให้เนี่มันเป็นแบบว่าแบบวแบบตัวแบบตัวแทนของเมลินนะนะพี่น้องแม่ก็เลยกาขอบคุขอบใจเมลินเดอลเดอร์หล้กก็เห็นเพิ่นหล้กกันแบบอบอุ่นลายพี่น้องเพิ่นบริสุทธิ์โตนะแม่เพิ่นว่าเพิ่นจิเป็นแบบ แบบมาแต่ต่างประเทศแต่เพิ่นกับบริืตอโตแบบกอดก,กันเนาะกันสโล่บริตบเตอโตสะรกับขอมมอขอบใจเมลินล,ลายๆที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจแบบเอาคองขคัญเอาให้พกลูกขอพระเจ้าวอวยพรเมลินในมีสุขภาพแข็งแรงที่มาจากพระเจ้าขอให้เพิ่นเป็นพระพรให้คนที่แบบว่าขาดทีพิพึงคนทุกข์ยากอย่างมากมายกรน้อยกระซาบซึ่งในอนันความหักของเมลินที่มี่ต่อคนทุกข์ยาก คนที่ได้โอกาสอยู่ในประเทศลาวลายคนได้หับการเรลือที่มาจากเม,มลมินนะพี่น้องขอพระเจ้าวอวยพรเมลินเจ้าปัญหาคดีว่าเป็นปอบใจเมลินเดอร์ที่สืมงงามให้บบาวน่อยแล้วก็เศร้าแหละก็ให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำรวยลำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่นี่ขอพระเจ้าอวยพรแม่เดอ้อโดยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมองกันได้เจ้าฉีดใส่ไปตลอดได้บนี้เนาะไปเวลาไปถ่ายคลิปเจ้าก็ได้เบิ้งได้เบิ้งได้บ่ะนี้ค่ไงใส่ไปตลอดเลยพี่น้องเลยนี่เจ้าว่าเจ้าสิว่าราคาเท่าไรเนาะราคาเท่าไรก็อย่านะมันบ็เลยสำคัญราคาขอยสําคัญติเบร์ว่าต้องแพงเติบเนาะขอยสําคัญติเบรว่าเพิ่นเอาให้ถึงว่าราคาสี่ชั้นแรกก็อยากขอยกับ มันมีความหมายเนาะมีความหมายแม่นแน่มีความหมายสำหรับเป็นตัวแทนของเดลินผมมาเฮาเนี่ยมีใจแล้วเนาะมาเฮาเห็นหน้าถามสบายดีถักท้ายเนี่ยครก็ดีใจแล้วพี่น้องไอ้หัวน้อยัทสะเฉลยก็เลยวังไหวต้องการอียังหลายเนาะนที่ที่สะเฉลยแบบว่าได้เห็นคนมาหาอเจอในบ้านก็ดีใจแล้วแบบดีใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ฮาวจักกระเพิ่นก็คือผ่านทางสบายกระเป๋าเทิรเนาะแม่ผ่านทางสบายบระเป๋าทิดข้าน้อยก็บ่ได้ลืมบุญคุณนะสบายถ้าเกิดว่าเงินยูทูบออกเนี่ยฮายังสี่แบบว่าซื้อของควรไปให้สบายอีกได้เนาะแม่นวันได้เงินเงินยูทูบออกเนี่ยไาพุดนะพี่น้องเลยแม่เฉลยกับมาเฮือนได้ทุกอย่างคัดแอ้หัวยายเอ้ยเลาะยังยายเลาะห้ากินแ่ะมื้อนี้ก็ กินชุ huh ่มก so. okay. ันพี่น้องเอ้ยขำมืดแล้วมาอนี่ยนังชายสะเล่เห็ดอันทันปลาสุกินพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะต่ออันนี้ซื้อยังลูกสบายดีแล้วสบายดีก่อนสบายดีก่อนลูกไปเด็กพีขนมไว้ซินิต้าอ่ะอันนี้เด็กน้องพี๊บสบายดีแล้วลูกลูกเซรละสะเล่พี่น้องเอ้ยอันนี้ อันนี้มาเถิงสบายดีนะแม่สบายดีคนเงคนเถิงคนงามไอ้น้องใจสะเลตุในชื่อยั้งอันนี้ชื่อสินป้าไผยโคลมาออกคนกลัวเหลื่อมตาเด็ดนี่ฮะไรแล้วพี่ชายเขียดต่อหมดโคตรเลยเนาะเกอนคั่วกับหัหกเนี่ยพี่น้องเอ้ยยังบุญธรรม่ะแล้วนี่น้องไผยสะเลตเห็นยังกินอันนี้ฮะเปิดแผดตัเองเห็นยังกินอันนี้ เทียน้ำพันขปุ้นนี่อันนี้โบแมนว่าซกกระโปงด้วยพี่น้องหมาะหมาะบอดีมันก็เลยอยากดำนะพี่น้องล่างแล้วเหมาะประเทศลาวสิแบบนี้ถ้าหมาะทำเหมาะประเทศไทยมันสิเป็นสเตเลนเนาะมันสิโบดานี่หมาะหมาะอยู่พี่อะละใส่หมาะเวียดหมาะจีนก็ไอแขนก็จากเตะแตกเนาะบังบังบ้งบิังเนาะ ปลาเราซีจับเลยได้เนาะคือคือคือคนมีเงินบ่เออปกติก็มีอยู่แล้วแต่มันขักบุหรี่เนาะบ่พอได้ซื้อโป้งจักเทื่อเนาะเมื่อนี้กินชุ่มก็ได้เหมือนีเนาะเื่อว่าแบบว่ากินเลี้ยงปีใหม่พี่น้องนี่กินในครอบครัวเหมือนนี่ซื้อปลานิ่งมามาย่างแยกนี่เติมตามคือบ่มาแหมเยอะๆพี่น้องเอ้ยนี่ พันลอนินกินเลี้ยงหลังปีใหม่คือจะว่าขวายไงหลังปีใหม่ก็ยังปีใหม่อยู่ได้นี่ของเจ้าแต่ว่าขวายควายะวายบนจะซื้อเวลาเจ้าจะไปจะใส่โทรศัพท์นี่ถ้ามีซองลายใดนี่อันซองอันนี้น,น,นี่แล้วก็ซองอันนี้น้ำซื้อซองลายใดนี Torah ่ใส่ซองเงินก็ได้นี Torah ่ ตอนนี้สมุดนะเบ็ดใบใหญ่ก็ใส่นี่ให้ในกันนั่นแหะกวางเนาะกวางขักแล่เนี่ยคอยชิบตะไส้และุงตัวนี้เนาะบาดนนี้เะโอ้ยมีทิ่มโลดถุงกันนะคะใสุ่งเลยบอกว่าเจ้ากระไรเอาให้มาเทิดเนาะใส่กระแพงอยู่ทงตัวนี้เอาไว้เอาให้มาเทิดกระไรัดเบิงนะกจะพายมึงดูข่อยชิเบิ้งคือกระพายคือจะว่าอะไรเอ้าเาเบิ้งดูนี่ ทงอันนี้พายตลอดได้หน่พี่น้องเลยาใส่พายตัวนี้ก่อนพายพายตัวตัวคอมเมลินหนิคอมเมรินเนาะวางตัวนี้ก่อนปีเก่าแล้วสินเก่าๆกระถิ่นไปเอาแต่สินใหม่ๆเบงปาดคือคืออยู่ใดจะพายโมเมนต์ชุ่มหมดะบ่บ่พอดีแล้วนี่เจ้าสิไปเห็ดคือเด็กน้อยไปโรงเรียนอยู่พิมพ์บริคือได้เป็นไหนไอเฮ็ดคื่อคือคือคือปาคือเรื่อยคืออะไรน้าเตี้ยคือบ่ เออคือาขากะลอเนาะเออขากอย่งนี้ค่ะปาท้อโอ้ยปาเหได้ใส่ขงตนี้แล้วก็้าในโบกคือต้องใส่ข้างในเออห้ามเลไเดี๋ยวตกะเลิกเนาะเลิกกันแล้วเบิ่งดูใส่เงินนี่กระโบไรได้ลายล้านเต๋อได้โบหี่อะไรโบียใส่ท่องโทรศัพท์สบายอย่างนี้ได้อีกเื่องหนึ่งโทรศัพท์สองเขียง ชองเขื่องว่าโอ้ยกายและใส่ห้่นไอแพดผูกเขา่ะเป็นได้พายหมอนว่างามเนาะงามแล้วลองแบนอย่เนี่ยมีสติ๊กเกอร์แบนอยู่ด้วยแต่อ่านเป็นเนาะนี่แจ็คแบนอย่างียมาหน่อยบุหุบอีน้องเอ้ยเขาว่าเนื้อันก็ขากได้นุ่มนุ่มนะ เบิ่งดูของเจ้ากับของข่อยพายงามของพายงามของเจ้านี่มันออกเส้นคล้ายๆสีทองเนาะสายสีทองเบิ่งมันก็จะเบิ่งนี่ออกสีทองเลยพี่น้องเลยนี่คล้ายสีทองนาฬิกาคือแล้วออกโม้หน่อยออกสีขาวสีเงินสีสาแสล่ทีเป็นสีทองเบื้องแรกเบื้งใสนาฬิกาเด็ดสีทองจั่งมองแล้วเบิ่ง เจ็ดโมงครึ่งเบิ่งเป็นอยู่บ่อด้เนาะเคยเคยเบิ่งแต่โมงโทรศัพท์เจ็ดโมงครึ่งใช่เนาะเได้นอนอยู่บ่มแมลงเนี่ยนอนบ่หลับแล้วเหรอวะจะตื่นมากก็เได้งมบ่งโมงเลยโมงยังถูอยู่บ่อันนี้ก็จะเย่เก็บไว้เด้อกล่องมันเด้อกล่องเก็บแล้วน่าจะทงไว้

<laughs> dạ, vâng. <laughs> cái này là ơi tát tát này cái như thế này ngà mây tạ bông ngà cặp trai đứ và tôi và lo mừng đúc mà tí เอว่างามว่าบงามงามบ่ตามันเป็นผ่าเนะผ่าเจาะเนาะแบบแห่งแห่งไว้ได้สักอะไรใส่พังดุวัดี้เราได้บ้สินใส่ตัวนี้ก็เนาะงานยิบผ้าเลยให้นอนยิบข้า อันนี้พรัเจากำลังเป็นทันหมอเนาะทันหมอพยเยซูพอดีเลยพอดีเลยรอพอพอจะเอาพอดีเลยพอดีพอดีเออคากแล้วคักแล้ววันนี้ เบเตียนอี่จะตัดขึ้นพ่อละเอ้ยตัดไตัดมันขึ้นงขึ้นมาเทียงนี่นี่อันนี้พอดีแล้วอันนี้ฮ่เราเตี้ยปีนให้เตี้ยบงดูกัดมนแ้วจก๊โอ้ยกรหกเห็ตต้ตัวนี้่ให้อแกยุ้ยเสือไหม่ดาวดึงได้กินข่าวแรงหมอนกันพันปานิน กิดปีใหม่ไาไปไม่ดีไ่ขังไปเรีร้อแล้วได้บาทนี่เห็ดแก้วเพื่อแตงอันนี้อ่าพี่น้องมือนี่ก็กินเข่า่วมงกันกับแม่เท่าแล้วก็น้องไา้เจ้าแหล่แล้วก็ลูกบ่น้อยมือนี่ก็มีทันปนิน เล็กๆไปหน้อยกินปีใหม่ปีใหม่ก็ไล้มืออะ้รได้หน่เนาะสรุบปีใหม่ไหมนี่มาเด้อมาเด้อพี่น้องเดิมกินเข่าวน้ำกันพันปนินพันใหญ่ได้มันจะแซ่บเนาะพันใหญ่ๆบ่แม่ไปตอนนกันเด้อไปกินกันเด้อน้ากินกินเถอะก็ไป๋าเถอะ อะไไกลอยกพเออเด็กกพูมบ um. oh. um. hmm. ่บาห้องน้ออกมาหย่างุ่ยแก้ว่าันนี้พูดบอกแลวกินกับอันนี้บอกพูดสิพูดแซ่บต้อง เบืเตี่ยฟามไว้เตี๊ยแม่ลม่ได้ยังวงยม่ได้ยัดงวงมันยัดมาเสร็จแลวแช่ปลาตะไคร้ป้าปี่ซื้อมานแ่ยมีมีบอเดี๋ยวเียหงเหมกผมแค่เินเดนา้งคนันเดนี้ เดืนย่งเง้ยหดย้าเดือนเดื่ี้หน่อักอยู่มื่อื่นนี่แหเะเริ่มต้นเหมือนมื่อื่นเนี่ยเพียงานอ๊ยข้าทมานั่เอาโต๊ะหนึ่กมาจังเลยยองขนกับขึ้นบมแล้วเนาะหดินเนาะหดนี้เนาเด้ออยากไปได้ดตาดีี่เก่าแลบวตาดีก็ได้อีกดอกนะคูผานะเนี่ ผู้พ่าเบ็เก่าแล้ะยุคพัใส่พันเนาะเอ้ยต้นแรงเลองเบิ่งอันเตะตัวละชับลายอีกังยังจะโตตัวอันประเนนตัวเรียวว่าจะห้ามันสาบริมะเตียะนั่จะโตประเนนอยากเลิะยังจะโตล่ะมันสามโตสามสโตอ่ะมื้อไหร่ก็ตตโกิน พอเดิมามันจะกินน่ะมันก็บกเขา่ากัะจุเลยกับเจีวเป็นไม,มพ่พูดนนะบกเข่าก็ได้เอ้าอันนี้หาเขากินอาใจแบบอ๋อตััดอีเล่ตอ,อันนี้ไอจาแแ่บต้องตามรายโปดอหนุ่งเน<บ>

ไห้มาแตะเด็ดค่ะอาคุณเอามาทักผอมห่อสิเบเลยมไม่บเย้านานากิเลมินกินติกินพกูรู้เี่ยวเลล้จะจิีอย่างน้ทักก้างออกนทักก้างออเบ่งก้างอกกินเลยมันก็เละ ้านี่จะเห็นอ้ดแนี่เอาหักกางออกมังก็ชินเลยีมาเนี่กินอีกิดทีที่จอรเด้กินหม่ทีจอระไรเอาจอบเื้อต้ตีเนี่บุเร่เห็นอันเอากันออกฮะเนี่หักก้างออกกันเด้ดต้าตีนี่ไปกอคุณกปิเซล กินแบบนี้แต่ขาดคนไทยก็ให้กินอยู่ห้านาอห้าน่กินแบบนม่เห็ดกินเอครับแบบไม่ห้านแบบกินแบบบุฟเฟ่ต์เราขาดทำม่ได้กินข้าวแดงด้วยมึงหันมึงอย่าว่าไปมึงเคกินเลยนันแหละกินข้าวเคียแล้นะเวกินข้าวเียข้าวดงแบบเดียวเลยะ ประยัดเวดทีเอามาเห็ดหน่อยก็ด้เดียวัที่ไเจ็บเจ็บตรงไจะกินสีพูดไหมซีพูดเนี่ยบหลังป้าน่อบหลข่าถ้าไหวเด้อยประต้องถิบแ้ถ้าไหวจะจุ้ยเอ๊ะนอดึงเงบอก กินมิจนะยกินไเกือนี่กินอย่บไรมิตในะกะปุ่นบุญตาบุญตาตาโรหนึ่งบุญอยากบดไท่มันกระปุ่นเนี่ทำบุญอยากบดเนาะสบายท้อไหกิีปลาเนี่ยจุกจุกนั่น่เอร์ลายที่เดลกใจตานั่หละนา้เข้าเจ้าอันเดียวกัน บอตรอะไรบอปุ่นเอามุสูบดะแล้วเล้วแว่าอิมคนนี้เขาเห็น่อบมดดอินพระเจ้คนนี้เป็นเดือยอะใส่แล้วคูใส่แล้วใส่แล้วคูหลวูกเนเรือนใครละพักงั้เด็กเนาะเรือนคู่บริเตอร์เือเท้าแชดไดไหมพักบริวร์น้าเรือนเท้าวแชดได้มันยังน้อยมันยังหมแก มันอไงมุกมุกันเป็นดอกูมันแหงๆก็ได้รอบหนาเนาะแบบโมี่วิตามินนะเจดแ้เีแบบคนจะเท่าแล้วเนาะแต่บยังน้อยอยู่นี่ยตุ๊กจะลายเายอะไรนะลายบบอสลอย่เนี้ย แล้วอ<ไ>ี<บ>ร <ıkt> ้อนพุ่มมะพุ่มสูงมะพร้อมมะพร้อมเขาได้ล้วมะเพนมยงยงขอดปั้งของนเบ้อทอดเลยฟุ้งากิ้นจเสะอดป้น้าปักอันตู้สักขาพูดู นีอัก็มาจากันก่อนกูหาก็ได้กินแจ่วอันนี้แช่มาหนิจ่วไทยแจ่วแห้ง่เือนัยังไลยอยู่สุดยอดเลวแหละเซ็ตประเทศไทยเลยรามงเอามอแจ่วมันมาแล้วเมื่อพเแจ่วนะแจวแช่มกวมันออกมันออกจิวี่ตาออกอดมัน ร้ามูอิ่มเลยืมรเล่าอิมันกินข้าวตแมันะลยนงวีนมูใส่โอ้ยร้านคุณกินผักเลยสู้ออนอนนี่มึนได้ข้าวไปที่ข้าวก่ได้เด็ดเนียไปต้นางบวเอาบวนเอาขาวเรี้วขาวเป้ยวเนือ้เนืบวดข้าวเรี้ยระสิกิ่มบวชเแล้วเล่มน Có phải lé, khảo, nào, chú có ao lẽ khảo là hàng tư khảo si đó. đâm đâm thì có mắt kim nhá. Đậu kiếm khảo mà. Tàm này phim. Đi tàm này. ra cả xe, hơi nhỏ còn. à? <laughs> đó, Hả?